ค่ะ
สวัสดีครับน้องต้อมแต้มสวัสดีคร
สัวัสดี
บ
สวัสดีน้องต้อมแต้ม
ค่ะ
สวัสดี FC หน่อยแล้วยกมือสวัสดีก่อนครับผมนะ
ครับ สวัสดีครับ น้องตอมแตมสวัสดีครับ
เด็กมีเส้นครับ
ยังมีเส้นบ่
ครับเจ๊ตังครับเด็กมีเส้นแม่นค้รับน้องต้อมแต้ม
โอ เป็นจั่งใดคือว่ามีเส้นลูก
พูดให้ฟังหน่อยครับฝันว่ายังไง
มีเส้นแบบใดน้อเว้าให้ FC ฟังแหน่มีเส้นแบบใด
ฝันว่า ผมนอนอยู่ซื่อก็มีคนมากอดครับ
ไผมากอดล่ะครับ
บ่รู้ครับ
หูจักเพิ่นอยู่บ่คนมากอดนะ
บ่ครับ
โอ้บ่ฮู้จัก น้องต้อมแต้มคิดว่าเป็นหยัง
ผีครับ
ผีโอ้ผีมากอดคนบ่ครับอันนี้
ครับ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับมากอด
ผู้หญิงครับ
โอ้ผีผู้หญิง
โอ้ ผีมักเด็กน้อยตัวนี้
นาย่นบ่
ครับ
นาย่นเลย
มา ผีแม่ชีครับ
โอ้ยผีไม่ชี้ป้าถูกคือเฮียนแต่ครับเจตัง
โอ้ แม่ชีกอด บักหลาติ
ครับ
ไปกอดตอนใดน้อบาด ไปกอดตอนใดอยู่ไส
แล้วเพิ่นก็ชี้ไปกกเสาว่า นั่นเลข180
180
ครับ
สองตัวล่ะครับ
แล้วเพิ่นก็บอกว่า ไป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 กับแม่ปะ เพิ่นก็ว่าครับ แล้วเพิ่นก็บอกว่า
อ๋อ
อันนั้นเพิ่นก็บอกว่า ไปในวัดอันนี้ ไปแล้วเห็น
ค่ะ
ก็เห็นผีพระอีกครับ
ผีพระก็มีอีก
ครับ แล้วเพิ่นก็ชี้ไปกกยางว่าอ่านเลข617
617
617
ครับ
ครับ
อ๋อ
ผีแม่ชีบอก180
สี่ตัวได้บางหันแล้วว่า ผีแม่ชีบอกตัวใดก็ลูก
180ครับ
อ๋อ180
ครับ
ผีแม่ชีบอก180
ครับ
เป็นเลขผีบอกเพิ่นบอก
นะคะ
ครับ
สี่ตัวเลยบ่ครับเนี่ย
เมื่อกี้คือ
สามตัว
ฮะ
ได้ยินสี่บ่แม่นเนาะ
180
180
180ครับ
ผีแม่ชีบอก
อ๋อ
แล้วก็ผีพระบอกตัวไหน
180 ผีพาบอก617
617
เอาไม้ก่อนนะครับผีเมสซี่แบบก็ได้กว่าครับ
ฟัน
180ครับ
180
180
ย้ำแล้วนะคะจะเป็น180เขียนให้ถูกเด้อพี่น้องพี่น้อง
180
แล้วจะได้บัดนี้ลูก
แล้วเพิ่นก็พาผมเข้าไปในวัด แล้วก็เห็นผีพระผีพระก็ชี้ไปกกยางว่านั่นเลข617
617
บักลาจำได้เลยบ่
ครับ
ว่าเป็นตัวนี้
ครับ
เพิ่นมาบอกแบบนี้
ครับ
เคยฝันจักเทื่อแล้ว แบบนี้ เคยฝันจักเทื่อแล้วลูก
เทื่อเดียวครับ
เทื่อแรกนี่บ่
ครับ
โอ้ ฝันได้จักมื้อแล้ว ฝันได้จักมื้อฝันมื้อใด
ฝัน เมื่อคืนนี้ครับ
โอ้
ฝันใหม่ๆสดๆตัวเนี่ย
คือจำได้แม่นแท้ลูก เป็นตัวเลขเลยเนาะลูกเนาะ บ่แม่นเพิ่นสิให้โชคบ่ฮะพี่น้อง
ครับ แม่นแม่นครับ
เนาะ
สามตัว
บักหลาได้เว้าหยังกับเพิ่นอีกบ่
บ่ครับ
อ๋อ เพิ่นได้เว้าหยังนำเฮาอีกบ่บาดนี้ มาบอกเลขส่ำนี้บ่ลูก
ครับ
ป๊าดพี่น้อง
น้องป๋อมแต้มอายุเท่าใดล่ะครับ
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
9 ปีครับ
โอ้9 ขวบแล้วเนาะครับเนาะ
น้องต๋อมแต้มนะคะ คนมีเซนส์นะคะ อยู่ดีๆก็ฝันเห็นแม่ชี ผีแม่ชีกับผีพระบ่ลูก
ครับ
คือรู้จักว่าเป็นผีมันเป็นจั่งใด
เพิ่นก็ใส่ชุดสีขาวครับ แล้วก็
อืม
อาจารย์แล้วผีพระใส่ชุดสีส้มครับ
อ๋อ สีส้ม
ครับ
สีส้มสีเหลืองสิบ่ลูก
ครับ
อันนี้เราก็บ่ได้รู้จักกับน้องเด้อพี่น้อง มาก็คือน้องก็ถามน้องน้องก็ว่าฝันเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับแม่นแม่นครับ
ค่ะ
เด็กส่ำนี้คือสิฝันเป็นแปลกๆเนาะ
ครับ
ค่ะ
หรือว่าน้อง
มีเส้นมีเส้นครับ
มีเซนส์บ่คะบ่แอม
แม่นครับเจ๊ตังแม่นครับ
เคยมาตามจักงวดแล้วค่ะ
มีเส้น มาตามสองงวดครับมาตามสองงวด
ถูกบ่งวดที่ผ่านมา
ครับ งวดที่ผ่านมานี่ก็
งวดที่ผ่านมาบ่ได้ตาม
งวดที่ผ่านมาบ่ได้ตาม
ค่ะบ่ได้ตาม
บ่ฝัน
เว้นงวดหนึ่งบ่
ครับแม่นๆครับ
แต่ก่อนหน้านี้ก็ได้มาตามเพิ่นอยู่
แต่ ได้มาตามครับผมเพิ่นบ่ฝัน
เพิ่นสิมีเป็นเด็กพิเศษจั่งใดบ่คะ
แบบว่า
ซาเรามาเบิ่งสัมผัสนั่นแหม
เพิ่นจะแบบว่ามักสิฝันเห็นผีต่างๆหรือว่ามา
อืมอืม อืม
ดึงขาก็ได้ผีมาดึงขาบอกเลขแต่ก็แม่นครับน้องต้อมแต้มนี่ก็แม่นครับแม่นหลายคนครับที่เด็กน้อยที่บ่าวแอมเราทงมาติดตามครับ
ค่ะ
ส่วนมากสิฝันเห็นผี
ส่วนมากสิฝันเห็นผีแล้วก็เห็นเลขนำต้นไม้
อืม
เขียนใส่ต้นไม้ผีดึงขาอันนั้นอันนี้ไปซั่นครับมาเที่ยวนี้ผีพระกับผีแม่ชีเนาะน้องต้อมแต้ม
ผีพระกับผีแม่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ชี
ผีพระกับผีแม่ชี
มางวดนี้บอกเป็นโตเลย
บอกเป็นตัวเลยครับบ่ต้องแปลยากเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สามตัวเลยเด้อพี่น้องนะคะเขียนแล้วบ่พี่น้อง
ครับผมเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้ให้แคปหน้าจอเนาะครับ FC เนาะ
ค่ะ
ครับครับน้องต้อมแต้มขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่
สวัสดีครับขอบคุณ
น้อง ค่ะ
ครับครับผมเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้องต้อมแต้มครับท่านผู้ชมอู้เฮียนเนาะครับท่านผู้ชมผีแม่ชีครับผีแม่ชีใส่ชุดขาวครับแล้วก็ผีพระครับท่านผู้ชมเนาะมาบอกเลขครับ180เป็นผีแม่ชีครับแล้วก็ผีพระครับ617
ะ
617ครับงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2567ครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับน้องต้อมแต้มครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโนทงกศิลา FC ไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ แต่อย่าพึ่งไปไสครับ FC อย่าพึ่งไปไสครับมื้อนี้บ่าวแอมโนทงเดินทางไปทำบุญมาครับ มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมโนทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ